สวัสดีจ้ะทุกคน พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องเพื่อนเพื่อนชาว YouTube มื้อนี้ยายามาอ้างหยังวะติ <laughs> สิตำส้มตำค่ะตำตำส้มตำผักสามสีเนาะแต่เนาะนี่ก็คือแครอทเนาะแครอทสีส้มแล้วก็บีทรูทนี่ก็สีม่วงม่วงเนาะแต่เนาะม่วงอมแดงสามสี แล้วก็แก่นตะวันนะแต่นี่แก่นตะวันอันมันเป็นสีขาวเนาะแต่เนาะสามสีสามผักเนาะจ้ะนี่ค่ะมาอ่างแล้วเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะพาตำเนาะแต่เนาะอันนี้ก็คือปอกแล้วนี่นี่ค่ะปอกแล้วก็เป็นแบบนี้อันนี้แก่นตะวันอันนี้แครอทเนาะแต่เนาะอันนี้บีทรูทสามสีเลยนะคะตำผักสามสีทุกคนตำผักสามสี สีส้มสีขาวสีแดง แดงอมม่วงเนาะจ้ะเนาะสีแดงอมม่วงก็คือบีทรูทเด้อจ้ะเด้อสีขาวก็คือแก่นตะวันสีส้มก็คือแครอทเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาตำกินกันเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะตำมาแล้วก็เป็นหน้าตาจังซี่ล่ะจ้ะแซ่บๆเดี๋ยวลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะท่านผู้ชมอันบีทรูทมันจะออกหวานๆนะจ๊ะแล้วก็ออกสีหวานๆจักหน่อยแล้วก็อันบีทรูทมันก็หวานๆคือกันจ้ะแครอทอีกบัดนี้มีแต่แนวแซ่บๆใส่กันจ้ะแซ่บอีหลีได้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะท่านผู้ชมผักสามสีนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าท่านผู้ชมสวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวไทยชาวลาวชาว YouTube ทั่วโลกเนาะแต่เนาะนี่ได้เฮ็ดแล้วก็สิมากินเนาะแต่บัดนี้เนาะตำอันผักสามสีแล้วจ้ะแครอทก็เป็นสีส้มเนาะจ้ะแก่นตะวันก็เป็นสีขาวแล้วก็อันบีทรูทมันก็เป็นสีม่วงม่วงเนาะจ้ะเนาะม่วงเข้มสีออกแดงแล้วก็สิอันแกงเส้นเนาะจ้ะเนาะย่าๆห้องแกงเส้นเนาะจ้ะใส่เท้าไก่แล้วก็มีไข่บ่มีลูกชิ้นใส่มื้อนี้ก็ได้นี่จ้ะกินมาจ้ะทุกคนมากินนำกันมาจ้ะก่อนสิกินก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายาในเด้อจ้ะเด้อเบิ่งก่อนจักห้านาทีค่อยจังกดเด้อจ้ะมันค่อยบ่เป็นสแปมแล้วมันก็บ่ค่อยหลุดออกจากกันเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะท่านผู้ชมพี่น้องทั้งหลายที่น่ารักน่ารักทุกคนเนาะแต่เนาะทุกคนก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นมีแต่คนน่าฮัก นี่แต่คนน่าฮักแล้วก็ แตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะคนเฮาบุคลิกแต่ละคนก็ ประสบการณ์ของคนเฮาก็บ่คือกันแต่ละคนก็ได้เนาะ แล้วแต่ไผสิเฮ็ดอันใดมาแล้วแต่ไผสิเฮ็ดอันใดออกไปเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็เฮ็ดคลิปออกมาเล่าบางคนก็เฮ็ดคลิปออกมากิน <laughs> อืม อืม แก่นตะวันแซ่บๆ กินดิบก็ได้เด้อจ้ะแก่นตะวัน เพิ่นว่ามันดีว่าซั่น กินทุกมื้อมื้อละหัวสองหัวดีต่อสุขภาพ ลองอ่านเบิ่งเด้อจ้ะเข้า Google อ่านเบิ่งเลย ยายาก็ซื้อมาแต่ห้าง ถุงหนึ่งสิล่ะ ในสวีเดนนะนะจ๊ะซื้อมาแล้วยามร้อน น้ำหน้าร้อนยายาก็มาปลูกไว้ปลูกได้ได้กระตาบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เก็บไว้กินตั้งหลายมื้อ ตำกินก็แซ่บแกงกินก็ได้จ้ะ ผัดกินก็ได้จ้ะหั่นบางๆแล้วก็กิน เฮ็ดส้มตำก็แซ่บจ้ะ สะใจ เผ็ด แกงเส้นบ่ปรุงเลยเพราะว่ามีอันนี้เผ็ดอยู่แล้ว กินแกงเส้นแก้ แก้เผ็ดนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดถ้วยบางท่าน ถ้วยใหญ่ๆให้ลูก ส่วนแม่นี่บ่ต้องแต่งหยังมากมายดอกนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องแต่งให้มันสวยงามดอกตักกินโลดนะจ๊ะ ใส่บรอกโคลี แครอท แก่นตะวัน ต้มน้ำซุป แต่ว่าบรอกโคลีมาใส่ทีหลังด้วยจ้ะ เพราะฉะนั้นมันสิเปื่อยโพด ส้มตำยอมรับว่าแซ่บอีหลีจ้ะ น้ำใหม่ๆเพียๆมาอืม กิน ซื่นเลยล่ะ เพราะว่ารสจัดจ้านดีจ้ะ หอมน้ำกระเทียมเจียว น้ำต้มซุปก็ใส่ น้ำมันงาจักหน่อยจ้ะ แซ่บดี กินไปก็เบิ่งนาฬิกาไปจ้ะ อร่อย อร่อยมากๆ บางมื้อก็ตำแซ่บอีหลีเนาะจ้ะเนาะ จนแม่ค้าส้มตำแพ้ <laughs> ลางมื้อก็บ่แซ่บจ้ะลางมื้อก็แพ้ร้านส้มตำอยู่ <laughs> แซ่บทุกครั้งล่ะแต่ว่ามันหักบ่ อืม บ่สะใจปานใด กินนมเวลามาอะไร บ๊ายบายแล้วจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม